สวัสดีครับ ออยู่กันที่นี่นะครับสวนบุญประจวบเช่นเคยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนนะครับไปทำความรู้จักกับเจ้า Alocasia Stingray หรือ หางกระเบนหรือปลากระเบนนั่นเองนะครับไปนะพาไปพาไปดูครับ ข้างในสวนก็จะเนี่ยครับต้นไม้ ทำไปด้วยความแบบ ด้วยความชอบครับชอบแล้วเราก็จะปลูกปลูกไปด้วย บางตัวผมปลูกไปเนี่ยผมยังไม่รู้เลยว่าชื่อว่าอะไรผมต้องไปถามหามันบางที อย่างแบบ ไปเจอที่ไหนก็ซื้อมาแล้วก็มาขยายพันธุ์ผมไม่รู้เลย รวมถึงเจ้า Stingray เหมือนกัน มีคนถามว่าพี่ที่สวนมี Alocasia Stingray ไหม ผมก็บอกว่าชื่อมันไม่คุ้นนะผมไม่มีอะ แล้วพอดีวันนั้น เขามาที่สวนมามาก็แบบว่าเออมาดูต้นไม้อะไรปกติเขาบอกนี่ไง Stingray ผมก็บอกว่าก็ ผมไม่รู้ผมรู้ว่าคือกระเบนแค่นั้นเองเนี่ยครับแล้วผมพามาทำความรู้จักกับ Stingray ที่ผมไม่เคยรู้จัก ผมรู้จักแค่กระเบนอ่ะเดี๋ยวอันไหนใบไม่สวยเอามาก่อน ต้องสร้างภาพนิดนึง จริงๆพวกเนี้ยต้องดึงผมพยายามดึงให้ถึงโคนนะครับจะแตกกอได้เร็ว แต่อันนี้เหนียวอยู่เดี๋ยวค่อยดึง อ่ะอันนี้จะเป็นต้นเล็กให้ดู Stingray ต้นใหญ่จริงๆผมเคยมีต้นที่ที่อ่านี่นะครับจริงๆไอ้เจ้า Stingray เนี่ยหรือปลากระเบนเนี่ยมันจะมองง่ายมากเลยมันจะไม่เหมือนกับชนิดไหนเลย สังเกตดูหน้าใบเขานะ เนี่ยเขาจะเหมือนกับปลากระเบนนี่แหละ มันก็มันก็ มันก็เหมือนกับปลากระเบนเลยจะมีห่างๆอย่างเงี้ย ไอ้เจ้า เจ้าปลากระเบนเนี่ยมันจะถ้าถ้าไอ้หลังหลังก้านเนี่ยขึ้นมาถึงขึ้นมาแบบ ขึ้นมาถึงเนี่ย บางบางใบก็จะเป็นแบบสีดำเลยก็มีแบบ ขึ้นดำเลยก็มีอันนี้สวยสวยมากเลย จริงๆพวก Alocasia เลยตามหลักของเขาเลยมันจะเป็นแบบไม้ไข่ คือจะมีไข่แล้วก็ขยายพันธุ์แล้วมันก็จะขึ้นหน่อเหมือนกัน ขึ้นหน่ออย่างกับอย่างกับพวกหูช้างนี่ก็ก็เคยมีแต่ว่าส่วนใหญ่มันก็จะขึ้นหน่อมาจาก ไข่นั่นแหละ แต่จะขึ้นจากตัว ตัวลำต้นเลยเป็นหน่อนี่มันก็น้อยมากครับต้องอายุเยอะพอสมควร นะครับอันนี้อันนี้แหละ Alocasia Stingray หรือปลากระเบน ที่แบบว่าที่ทำให้ผมสับสนผมบอกไม่มีไม่มี Stingray ผมไม่มีมีแต่ปลากระเบน นี่แหละ แล้วต้นนี้ครับ แล้วพวกอ่าที่ผมเคยเห็นไข่เขาแก่ๆจัดเขาจะจะเป็นสีชมพู ไข่เขาจะเป็นสีชมพูนะ ไม่ไม่รู้ว่าของคนอื่นเป็นสีอะไรแต่ผมน่าแก่จัดนี้แบบ มากเลยเดี๋ยวผมพาไปดูไข่ของเขาว่าเป็นสีชมพูจริงไหม ผมแยกไว้เหมือนกันไปผมพาไปดู ตัดไปก่อนก็ได้ นี่เลยครับ การขยายพันธุ์ของพวก Alocasia ผมไม่รู้ว่าที่อื่นเขาทำยังไงนะแต่สำหรับผมผมทำอย่างนี้ ผมจะเป็นเฮ้ยนี่ไงเริ่ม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 ขึ้นแล้วแต่รู้สึกว่าผมจะใส่อะไรวะอะไรกับอะไรนี่แหละ แต่มันจะเป็นแยกเป็นสองฝั่งรู้สึกว่าถ้าอย่างเงี้ยมันน่าจะเป็น ไอ้ไข่อันนี้น่าน่าน่าจะเป็นไอ้อะไรนะ ไอ้ ถ้าไม่พิงดากอนก็อะไรสักอย่างนี่นี่นี่อันนี้ครับไข่ ไข่กระเบน ถ้าถ้าตอน ถ้าตอนช่วงที่ที่แบบว่าเอาออกมาจากหรือตอนรื้อเก็บไข่เขานะมันจะชมพูเลยนะเดี๋ยวผมหาอันที่แบบชมพูชมพูอันนี้มันเริ่มแบบตอนแรกอะที่ออกมาน่ะ ตรงเนี้ยนะจะเป็นชมพูเลยนะอันนี้กำลังเริ่มออกรากแล้วนี่จะนี่จะเริ่มจะเป็นต้นละ เนี่ยเห็นนะ ดู ไข่อุ้ยนิ้วมือดำอายอายเขาอายเขานี่ <laughs> ทางด้านนี้ใหญ่ใหญ่มากเลยไข่เขาใหญ่มากเลยนะแต่อันนี้แบบว่าดูแล้วก็ตอนนั้นละ มีเยอะเยอะมากพวก อ่า อะโลคาเซียผมทำมาเยอะมากเลยเนี่ยดูไข่แต่ บางคนบอกว่าเลี้ยงไม้ไข่ไม่ค่อยใหญ่หรอกโอ้โหดูไข่เขาขนาดนี้จะไม่ใหญ่ได้ยังไงนี่ เนาะ ทำไมทำไว้เยอะทั้งม้าลายไอไออะไรกระเบนอะไรบ้างอีกหลายตัวที่ ผมยังไม่รู้ชื่อ ไม่รู้ชื่อก็มีตัวตัวนี้น่าจะเป็นไอถ้าไม่พิงดากอนก็ อะไรเนี่ยบางตัวคือแบบว่าทำไปก่อนแล้วโตขึ้นมาแล้วค่อยรู้ บางทีก็ไม่รู้หรอก จำชื่อไม่ได้ อ่ะ นี่เดี๋ยวผมมีอีกต้นหนึ่งที่ผมบอกว่า มันคืออะไรก็ไม่รู้ ตามมาตามมาดู ไปดูกันแบบเรียวๆเลย มือกล้องก็ช้า ไม่ทันใจเลยเลย นี่อ่ะ ผมมาสงสัยมากเลยผมไม่รู้ว่าผมไปไปได้มาแล้วผมก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร มันจะเหมือนกับบางคนบอก บางคนบอกว่าอะไรนะ พญาจงอางบ้างแก้วหน้าม้าบ้างแต่ผมบอกเลยว่าไม่ใช่เพราะว่าแก้วหน้าม้าผมมีพญาจงอางผมมี เพราะตัวเนี้ยเอาอย่างเล็กๆนี่คือเอาอย่างเล็กๆยกง่ายดิจะเห็นเห็นง่ายๆเลยนี่ก้านจะเป็นสีชมพูเห็นไหม เนี่ย ตัวก้านเนี่ยจะเป็นสีชมพูเป็นสีชมพูนะครับ ไม่รู้ในกล้องเป็นเห็นเป็นสีอะไรแต่ตัวก้านเป็นสีชมพู หน้าหน้าใบเขาไม่ไม่มีสีเทาเนี่ยอย่างเงี้ย ถ้าเป็นพวกพญาจงอางอะไรเงี้ยหน้าใบมีสีเทาแต่นี่ไม่มีสีเทา หน้ามนพญาจงอางขาขาจะลายจะเป็นสี เทาๆสีเหมือนสายบัวปอกแต่เนี้ยตรงโคนเนี่ยถ้าเห็นดีๆนี่มองดีๆคนละสีเลยนี่เป็นสีชมพู ผมยังไม่รู้ว่าอะไรเดี๋ยวผมตามหาชื่อก่อนแต่ผมทำ ก็ขยายไว้ทำจำนวนไว้ นะครับ สำหรับคลิปนี้อาจจะไม่ได้สาระประโยชน์อะไรแค่พามาดู พวก Alocasia แบบสไตล์แบบ บ้านๆนะครับสไตล์บ้านๆของสวนบุญประจวบเนี่ยที่ทำวิธีการขยายพันธุ์อะไรผมก็ ยึดหลักแบบง่ายๆอย่าไปคิดอะไรให้ยากมากมายที่ผมบอก คือปลูกต้นไม้เอาที่แบบว่าเรามีความสุขทำแล้วมันสนุกกับสิ่งที่เราทำอ่ะทำไปเถอะ ปลูกไปได้ให้แบบว่าให้มีความสุข เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมพาไปดูอะไรก็อยากให้ผม แนะนำว่าต้นอะไรเป็นยังไงก็คอมเมนต์มาก็ได้นะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับ ต้องลาไปก่อนนะครับขอให้มีความสุขกับการปลูกต้นไม้ครับสวัสดีครับ